สวัสดีครับดรจินดา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติมาทำสัมภาษณ์ลักษณะการสัมภาษณ์นี้อาจจะเป็นลักษณะเป็นกันเองนะครับเพราะว่าในนามที่วินเองเนี่ยตัวแทนของศูนย์แนะแนวบริษัทของ
ค่ะ
TorchEducation อยากได้มุมมองประสบการณ์ หลากหลายเลยครับ แล้วก็เปิดกว้างเพื่อให้คนรุ่นหลัง จริงไม่ใช่คนรุ่นหลังนะคนรุ่นของเราเนี่ยแหละ ได้เข้าได้เข้าถึงว่าทัศนคติที่เปลี่ยนไปหรือความรู้ที่เราไปได้จากการมีประสบการณ์ต่างประเทศเนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้างที่ทำให้เขาควรจะฉุกคิดละว่าปัจจุบันเนี่ยควรจะวางเรื่องไม่ว่าจะเป็น career path ของเราเองหรือการทำงานในอนาคตหรือแรงบันดาลใจที่เขาควรจะมีก่อนที่จะไป เดี๋ยวคำถามเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะแนะนำทางน้องบุรินทร์ให้ถามคำถาม
ก่อนอื่นอยากทราบมุมมองสะท้อนสังคมของดรจินดารัตน์ค่ะ แล้วก็มุมมองต่อตลาดแรงงานของประเทศไทยในปัจจุบันค่ะ ในฐานะ นักเรียนจากต่างประเทศว่าเป็นอย่างไรบ้าง
จริงๆเอ่อหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเขาจบมาจากต่างประเทศแล้วเขาจะมาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะว่าเขาจะหางานได้แค่ไหนเอ่อมันอยู่ที่ว่าเอ่อทัศนคติเขาเป็นยังไงว่าเออฉันจบอะไรมาแค่ไหนฉันต้องได้งานแบบไหนถ้าเลือกมากมันก็ยากนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าคิดว่าเออค่อยๆไต่ขึ้นมาโอเคค่ะตลาดกว้าง นะคะเอ่อก็แล้วแต่ว่าเขาเรียนทางด้านไหนมาด้วยนะคะถ้าถ้าเป็นเอ่ออาชีพที่มีความต้องการมากอย่างเช่นช่าง engineering อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะหาง่าย
ในมุมมองส่วนตัวของวินนะครับ วินชอบคำว่าทัศนคติการทำงานมาก เพราะว่ายิ่งเราโตขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าทัศนคติเนี่ยมันเป็น เหมือนประตูที่เปิดทำให้เขาอยากทำงานอะไร แต่ในมุมกลับกันคือดรจินดา วัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยเขามองว่าชีวิตจะต้องก้าวเดียวสำเร็จ
อ่า
เขาไม่ยอมที่จะรู้จักค่อยๆเดิน step by step ตรงนี้อยากให้สะท้อนว่าการคิดในมุมว่าก้าวเดียวสำเร็จมันมันยากนะแล้ว มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
คืออย่างนี้นะคะพี่คิดว่าเอ่อการเรียนเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้เอ่อจากหนังสือ จากเอ่อที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตจริง ฉะนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อ มาทำงานแล้วนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเผชิญแล้วล่ะนะคะต้องเรียนรู้คน งานนะคะคราวนี้เนี่ยเอ่อแต่ละแห่งเนี่ยมันก็มี culture ที่ไม่เหมือนกัน เอ่อก็อยากจะให้คนที่จบมาจากต่างประเทศเนี่ยพอมากลับมาทำงานที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยอยากให้เขามีความอดทนนิดนึงนะคะไม่ใช่ job hopper อะนะเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานฉันไม่พอใจที่นี่ฉันก็ไปที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ดีสำหรับความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอาชีพการงาน
ถ้าคนรุ่น ก่อนๆเนี่ยทัศนคติไม่เคยรับสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันทำให้เด็กรุ่นใหม่ไม่มีพื้นที่เออ
ใช่ถูกต้องก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือมีหลายบริษัทนะที่เอ่อเขารับคนรุ่นใหม่เข้ามาเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรไอเดียอะไรใหม่ๆมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาเขาก็ต้องไม่อยู่กับที่อะทุกอย่างมันก้าวหน้าไปจะยั่งอยู่กับที่ไม่ได้
ออกนอกกรอบ
ใช่ใช่
เลย
เอ่ออยากทราบเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจของ ดร
ไม่เป็นไรพี่ออกก็ได้
ค่ะ ในฐานะ
พี่ออดีกว่า
พี่ออกก็ได้ง่ายกว่า
ค่ะโอเค
รุ่น
ไหม
ค่ะได้ค่ะ
เดียวกัน
ได้ค่ะในฐานะที่เป็น honorary advisor ค่ะของ โอ อี เอส เอ
ค่ะเอ่อก็เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษาไทยว่าเอ่อ honorary advisor ก็คือที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะคะ แล้วก็ โอ อี เอส เอ ย่อมาจาก Old England Student Association ก็คือสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะเอ่อก่อนที่จะมาเป็นตำแหน่งนี้ได้ คือมันอัตโนมัติเป็นตำแหน่งนี้เลย ถ้าคุณได้เป็นนายกสมาคมมาก่อน พี่ก็เป็นนานมากนะคะ เป็นนายกอยู่สามสมัย สมัยหนึ่งสองปีก็คือหกปีทั้งหมดนะคะ ก็เคยเป็นเลขาธิการของคุณอนันต์ปันยารชุนด้วย ตอนนั้นท่านเป็นทั้งนายกสมาคมทั้ง นายกรัฐมนตรีนะคะ พี่ก็ทำงานแทนเธอทุกอย่างนะคะ จนกระทั่งเป็นนายกเอง แล้วเห็นว่าถ้าไม่เปลี่ยนกฎระเบียบของสมาคมก็จะเป็นนายกตลอดชีพนะคะ ก็เลยเลยเปลี่ยนกฎระเบียบว่าห้ามเป็นเกินสามวาระเลยได้ออกมา
ห้ามดำรงดามห้ามดำรงตำแหน่งเกิน
ใช่ ใช่ ก็เลยได้ออกมาในที่สุดนะคะ ก็ประสบการณ์เนี่ยดีมาก เพราะว่า ทำให้พี่รู้จักคนมากมาย นะคะพี่เป็นนายกที่ hyperactive มาก ก็คือ ตอนนั้นก็คือมี British Council ก็มาอยู่มาอยู่ที่สมาคมนะคะสอนภาษาแล้วก็ เราก็มีมูลนิธิ Cambridge ไทยด้วย ซึ่งให้ทุนการศึกษาไปเรียนที่ Cambridge เป็นต้นค่ะ แล้วเราก็จัดสัมมนาเองเองกับ British Council มั่งทั่วไปว่าเออไปไปเรียนที่ไหนดีนะคะ อังกฤษดีกว่าหรืออเมริกาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ก็มีมุมมองกันแตกต่างกันไปค่ะ เราก็ช่วยทางด้านการศึกษาด้วย แล้วในอนาคตนี้นะคะเป็นการวางเป็นโปรเจกต์ที่แน่นอนว่าเราจะมี The โอ อี เอส เอ School of English นะคะก็กำลังซ่อมแซมสถานที่แล้วทำเป็นห้องเรียนอยู่ แล้วก็ พี่เองจะเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียน แล้วพี่ก็จะแอบสอนภาษาอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่ชอบสอนภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปนค่ะ
ความยากในบทบาทที่รับตำแหน่งเป็นนายกเนี่ยครับ วิสัยทัศน์นี่ มีผลไหมครับที่เราจะต้องมองว่าสองปีนี้เราต้องขยายเยอะ เพราะผมเชื่อว่าคนที่ติวเตอร์เห็นเลย เขาเริ่ม reach มากขึ้นวิสัยทัศน์ มีผลมาก
ก็คือมีความตั้งใจสูงที่จะขยายฐานสมาชิกไปสู่ young generation แต่ว่ายาก เพราะว่าเอ่อ young generation เนี่ยเขามีเอ่อ option อื่น
อยากทราบ มุมมองต่อการศึกษาไทยในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตว่า ดรจินดารัตน์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณไหน
เออ เอ่อขอพี่พูดถึงอดีตก่อนแล้วกันนะคะเอ่อว่าตอนที่พี่เรียนที่เมืองไทยก็ไม่ได้เยอะนะพี่จบแค่ประถมสี่เองรู้สึกภูมิใจมากเลย
ได้
ทำไมฉันจบแค่ประถมสี่ด็อกเตอร์อะไรจบแค่ประถมสี่ก็จบในเมืองไทยอ่ะแค่ประถมสี่ที่มาแต่นะคะเอ่อแล้วก็ไปเรียนที่เมืองนอกเลยเอ่อฉะนั้นเนี่ยการศึกษาตอนที่พี่เห็นณตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณสิบขวบเนี่ย ก็คือว่าครูพูดอะไรก็ฟังไป นะ เออแล้วก็ท่องไปนะคะเออแล้วก็ถ้าไม่ทำตามเดี๋ยวก็โดนทำโทษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเอ่อในระหว่างที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เลี้ยงดู อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีคนรถมาส่งที่โรงเรียนมีคนรถมารับกลับไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วแล้วก็เรียนพิเศษเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อ ในระหว่างที่พอไปเมืองนอกปุ๊บเนี่ย เดินไปเองเดินไปโรงเรียนเองหนาวก็หนาวของเป้หนังสือเต็มหนักชะมัดอะไรอย่างเงี้ยนะเออคุณพ่อก็ให้ครูมาสอนพิเศษที่บ้านเหมือนกันเพราะว่าเออ เรียกอะไรภาษาไม่ใช่ภาษาเรามีโครงเป็นภาษาฝรั่งเศสอีกต่างหากอยู่มาแต่ก็เรียนแค่อังกฤษใช่ไหมคะอ่าฮะก็ต้องช่วยตัวเองหลายอย่างโอเคตอนนั้นคุณพ่อก็ให้ให้เอ่อมีเด็กไปช่วยทำสะอาดบ้านทำอะไรให้ทำกับข้าวให้ แต่ก็ต้องช่วยตัวเองหลายอย่างเก็บเตียงเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะท้ายสุดเนี่ยยี่สิบปีในเมืองนอกของพี่คือสิบปีที่ฝรั่งเศสสิบปีที่อังกฤษเนี่ยนะพี่เก่งมากเลยทำกับข้าวเก่งมากเลย
เรียน
ค่ะแต่ว่าตอนอยู่เมืองนอกเนี่ยชีวิตพี่สนุกสนานมากเอ่อคือว่าเอ่ออย่างว่าทำกับข้าวขายด้วยนะจริงเริ่มต้นอย่างว่านะ career path เริ่มต้นจากเป็น waitress
อ๋อที่
เป็น waitress ก่อน
ที่ที่
ที่ค่ะที่ที่ร้านอาหาร ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะไม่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 เรียนชอบทำ <laughs> ทำงาน คุณพ่อส่งตังค์ไปแต่ว่า
อยู่นิ่งไม่ได้
แล้วแล้วก็มาหางานทำแล้วเสร็จแล้วก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวถึงเวลาเอ่อต้องกลับมาเอ่อ submit อะไรกับครูก็ค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อก็สนุกสนานกับชีวิตมากได้ประสบการณ์เยอะแยะมากเลยตอนเป็น waitress เนี่ยก็รู้วิธีเปิดขวดไวน์ อ่าเอาไว้ระหว่างขาจ้ะเอาไว้ระหว่างขาจ้ะปึ๊ก
อืม
อ๋อ
อ่า
เป็นเสน่ห์
ก็ ค่ะก็สนุกสนานมากแล้วก็เออขึ้นรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยเมืองไทยทั้งคืนเลยนะ เออ
อยากทราบมุมมองของดรจินดารัตน์ต่อการศึกษาของประเทศไทยค่ะ
คือเอ่อ พี่มีพี่ชายคนหนึ่งนะชื่อ
ครับ
ดรอาจองค์ชุมสายณอยุธยา อ่าเขาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสัตยาไสที่ลพบุรี เอ่อซึ่งโรงเรียนเนี้ยประสบความสำเร็จมากคือนักเรียนทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเข้ามหาวิทยาลัยได้ นะคะแล้วเขาสอนอย่างไรนะคะขึ้นต้นเลยนะนักเรียนทุกคนนั่งสมาธิก่อน
ตีสี่ทำวัดเช้า
เออ อ่าคือเขาถือว่าถ้าจิตใจคนเราดีนะคะเรามีสมาธิเราเรียนได้ดี
สะท้อน
อ่าใช่ความรู้ท่วมหัวเขานี่คือสิ่งที่มอตโต้ของโรงเรียนนี้
พัฒนาได้
ใช่
วิน
พัฒนาจิตใจของ
ใช่ทีนี้เนี่ยพูดถึงอนาคต
ค่ะ
ก็เพิ่งทราบว่าพี่ชาย นะคะดรอาจองค์เนี่ยได้รับให้เป็นคนที่จะต้อง รื้อฟื้นการศึกษาไทยทั้งประเทศโอเคเขาอาจจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการศึกษาแต่ว่าเขามีเป็นประธานคณะกรรมการทำเรื่องนี้โดยเฉพาะที่จะพัฒนาการศึกษาไทยนะคะแล้วเขาก็เป็นนักเรียนนอกเหมือนกันเขาเขาก็จบที่เคมบริดจ์แล้วก็จบที่
ปัจจุบัน
Imperial College ที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี เอช ดี ที่นั่นเป็นคนเก่งมากแล้วเขาทำเอ่ออะไรนะ
ผลิตเครื่องที่จะลง
ไอ้ Viking ทู ใช่ไหม
ครับ
ที่ลงเอ่อดาวพระอังคารอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นการศึกษาไทยเนี่ยรับรองว่าเฟื่องฟูมากจากนี้ไป เพราะว่าได้คนรู้จริงมาทำจริง
ท่าน
อ่าดรจินดารัตน์อยากฝากอะไรต่อรุ่นน้อง ที่ที่ทำการศึกษาอยู่จะเรียนต่างประเทศแล้วก็จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน
ถามเรื่องอะไรดีเรื่องการเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมสำหรับไปเมืองนอกนะคะพี่ว่ายังไงยังไงก็ต้องเอ่อมีการเขาเรียกว่าปฐมนิเทศนิดนึงนะ orientation นิดนึงใช่ไหม
ก็มีครับ Pre-departure
นะ pre-departure บอกหน่อยชีวิตเมืองนอกเป็นยังไงแตกต่างกับที่นี่ยังไงไม่รู้เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวช็อก
ไม่รู้ที่ผ่านมา
ช็อก
สิบห้า ปีผมทำ ในเรื่อง process การเรื่องสมัครวีซ่าเนี่ยทำน้อย แต่ไอ้เรื่องหลังจากนั้น การใช้ชีวิตในเมืองนอกการขึ้นเครื่องบิน
ฮะ
การเรียนยังไงกับเพื่อนต่างชาติเนี่ยให้เข้าใจว่าเอาตรงๆนะสันดานคนชาตินี้เขาคิดยังไง เนี่ยให้ความสำคัญตรงนี้เยอะแล้วก็ให้เตรียมจริงๆให้เตรียมใจ
หลายอย่างอะแม้กระทั่งอาหารก็ตามเคยกินข้าวเคยกินอะไรมาต่อไปนี้ต้องไปกินขนมปังอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องก็ก็บอกทุกเรื่องอะ
กลับไปที่อดทน
ต้องความอดทนต้องเรียนรู้ไปก่อนว่าเขา expect ที่จะเจออะไร นะคะแล้วก็ต้อง adapt ตัวเองให้ได้ เวลาไปเมืองนอกและเมื่อเจอสิ่งที่แบบมันทำให้เราไม่เข้าใจเนี่ย ต้องอดทนต้องอดทนนะคะอย่าอย่าอย่ายอมแพ้แล้วเราจะประสบความสำเร็จเอง